สวัสดีค่ะ และก็กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆ คนเด้อ ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนำนะคะพี่ๆ เจอกันอีกแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนสาวลาวใต้เหมือนเดิมนะคะพี่ๆ มีใครได้ดูคลิปน้องบ้างคะนะคะ อย่าเพิ่งแบบลืมน้องการ์ตูนเด้อนะคะ ก็คือแบบหายไปก็หลายวันอยู่นะคะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะช่วงนี้นะ ก็คือแบบทำงานค่ะพี่ๆ น้องก็คือทำงานประจำอยู่แล้วเนาะ กะเลิกงานมานะ ก็คือแบบกินข้าว หากินข้าวกินน้ำ กะถ้ามีเวลาว่างก็คือสิมาอัปเดตให้พี่ๆ FC ได้ดูนะคะพี่ๆ ถ้าว่างก็คือน้องก็จะไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะพี่ แต่บ่ค่อยได้ไลฟ์สด แต่ตอนนั้นช่วงหนึ่งเนาะ ไลฟ์สดไป รู้สึกว่าผิดพลาดเนาะ บ่มีคนเข้าคอมเมนต์ แล้วก็มันเข้าคอมเมนต์บ่ได้นะพี่ๆ ก็เลยบ่ค่อยได้ไลฟ์ปานใดเนาะ เดี๋ยวแก้ใหม่อีกทีนะคะ วันนี้ค่ะ น้องจะมาพูดถึงแรงงานเหมือนเดิม กลายเป็นว่าที่ประเทศไทยนะคะ มีดีได้ดีก็เพราะคนต่างด้าว อันนี้มันจริงไหม มุมมองนะ แต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ การที่แบบคนต่างด้าวได้ดีเพราะคนต่างด้าว หรือว่าเขมร กัมพูชา ลาว อย่างนี้หรือเปล่านะคะ อันนี้เขาบอกได้เลย ถ้าได้ดีเหมือนคนต่างด้าวเนาะ ทั้งประเทศมันก็แบบเจริญแล้วใช่ปะ แต่ว่าประเทศไทยเขาไม่ได้แบบเจริญเพราะคนต่างด้าว เขาแบบพัฒนาอยู่แล้ว เขาพัฒนาตั้งแต่ยังบ่ทันมีแรงงานต่างด้าวด้วยซ้ำ เขาพัฒนามาเรื่อยๆ จนแบบปัจจุบันนี้จนแบบเป็นประเทศที่ใหญ่มากเลยทีเดียวเนาะ เดี๋ยวน้องสิมีคลิปคลิปหนึ่งมาให้เบิ่งนะคะพี่ๆ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปพร้อมๆ กันเลยจ้ะ
ອອກມາເນາະ ບອກວ່າຄົນໄທຄວນຈະສຳນຶກບຸນຄຸນນະ ແຮງງານຕ່າງດ້າວທີ່ເຂົ້າມາເຮັດວຽກຢູ່ໃນປະເທດໄທ ທີ່ຮັບເຮັດວຽກແຮງງານກໍ່ສ້າງ ແລ້ວກໍບອກວ່າຄົນໄທນັ້ນກະຈອກຫຼາຍທີ່ບໍ່ເຮັດວຽກກໍ່ສ້າງນະ ທີ່ບໍ່ເຮັດວຽກກ່ຽວກັບແຮງງານຕ່າງດ້າວເຮັດຢູ່ໃນປະເທດໄທນັ້ນເອງເນາະ. ຂ້ອຍມີຄລິບວິດີໂອມາໃຫ້ພວກເຈົ້າເບິ່ງ ໄປເບິ່ງຄລິບວິດີໂອກັນ.
แรงงานแล้วไงวะ เป็นแรงงานแล้วไปหนักหัวใครหรือเปล่า ประเทศไทยถ้าไม่มีพม่า กัมพูชา หรือลาวเข้าไปช่วยเหลือ หรือทำงานในประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยจะเจริญเติบโตอย่างนี้ไหม คิดหน่อย เฮ้ย มึงอย่างโง่ดิ มึงคิดเหรอว่าพวกมึงอ่ะจะทำงานก่อสร้างอย่างนี้ได้ อีพวกที่แบบหยิ่งยโส ติดหรู ทั้งๆ ที่ชีวิตจริงแม่งโคตรกระจอก คนแรงงานทุกคน เขาเอาแรงทำงานแลกกับเงินเดือน เขาไม่ได้ไปขอใครฟรีๆ นะ แรงงานทุกคนต้องเสียตังค์ทุกบาททุกสตางค์ให้กับรัฐบาลของคุณ มึงจำไว้ด้วย การที่คุณมาเรียกคนอื่นว่าเป็นต่างด้าวหรือเป็นคนแรงงานเนี่ย คงสนุกปากมากใช่ไหม มันทำให้คุณมีความสุขมากใช่ปะ คุณรู้ปะ คนที่เลือกงานอย่างคุณไม่ควรว่าคนอื่นเลย มันดูน่าสมเพช เพราะว่าคุณเจองานหนักนิดหนักหน่อย คุณไม่สู้แล้ว คุณทำไม่ได้ แต่เขากลับสู้ได้ทุกงาน และก็ขยันในการทำงานด้วย ผมไม่แปลกใจเลยนะ <coughs> ว่าทำไมนายจ้างบางคนน่ะไม่อยากจ้างคนไทยไปทำงาน เพราะมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เอาเวลาที่คุณว่างมาดูคลิปเราแล้วมาพิมพ์ดูถูกเราเนี่ย ไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม ไปหาอะไรทำเพื่อชีวิตของคุณมันจะดีขึ้น หรือเอาน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูหน้าตัวเองก่อนว่า เฮ้ย ตอนนี้กูอยู่จุดไหน ครอบครัวพ่อแม่ของคุณน่ะเขาอยู่สุขสบายกันยัง เพราะว่าคนไทยก็ไม่ใช่ว่าทำงานแค่ไทยอย่างเดียว คนไทยบางคนมาทำงานที่กัมพูชา แล้วก็ทำงานอีกต่างประเทศมากมาย แต่เราไม่เคยเหยียดหรือดูถูกใครเหมือนที่คุณทำ
คนที่ควรจะสำนึกหั้นนะ ก็คือโตเจ้าเอง ก็คือแฮงงานต่างด้าวนั่นแหละนะ บ่แม่นคนไทยจะไปสำนึกบุญคุณนะ ประเทศไทยน่ะ มันเจริญได้บ่แม่นเพราะพวกแฮงงานต่างด้าวเด้อเนาะ เจ้าต้องแยกออกให้เป็นส่วนๆ ประเทศไทยมันเจริญได้ก็เพราะว่าประเทศเขามีคนฉลาดนะ ประเทศเขามีคนที่ฮู้จักวิธีหาเงินเข้าประเทศนะ ฮู้จักเฮ็ดให้เศรษฐกิจในประเทศหั้นก้าวไปข้างหน้า กระโดดขึ้นมานะ จึงเฮ็ดให้มีเงินหมุนเวียนอยู่ในประเทศนั่นนะ มันบ่ได้เป็นพวกแฮงงานต่างด้าวใด แฮงงานต่างด้าวนั่นน่ะ เขาเอาเงินไปจ่ายให้พวกเจ้านะ พวกเจ้าต้องสำนึกบุญคุณคนไทยนะ บ่แม่นคนไทยจะไปสำนึกบุญคุณพวกเจ้าได้นะ เงินที่พวกเจ้าเสียให้รัฐบาลหั้นนะ มันก็ถูกแล้ว เพราะว่าหยังนะ เพราะว่ามันเป็นพื้นแผ่นดินของประเทศไทย การที่เจ้าเข้ามาใช้แฮงงานแลกกับเงิน และอีกอย่างหนึ่ง ผลตอบบุญแทนคุณของเวียกงานที่เจ้าได้เฮ็ดก็คือต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลประเทศนั้นๆ ก็คือประเทศไทยนั่นแหละนะ ประเทศไทยนะ ถ้าเกิดบ่มีแรงงานต่างด้าว อันลาว เมียนมา ขะแม อีหยังนี่นะ ประเทศไทยก็พัฒนาไปข้างหน้าคือเก่านะ บ่ได้หยุดความเจริญของพวกเขาได้นะ ประเทศไทยมันเจริญได้เพราะว่านี่นะ เขามีสินค้านะที่ผลิต เขาพัฒนาไปได้เพราะว่าประเทศเขามีคนเก่งหลายคนนะ เดี๋ยวเขาก็เปิดตั้งบริษัทนี่ โรงงานนั่นโรงงานนี่ โรงงานผลิตรถยนต์ ชิ้นส่วนส่งออกนะ มาผลิตอยู่ในประเทศเขาแล้วส่งออกนะ หรือบ่ก็เป็นพวกอันสายฟงสายไฟบ่ หรือว่าเป็นพวกอันปลั๊กเสียบโทรศัพท์บ่หั้นนะ ปลั๊กเสียบอันอุปกรณ์ไฟฟ้าหั้นนะ ผลิตอยู่ในประเทศเขา เขาส่งออกนะ
กะคำว่าให้คนไทยนะคะสำนึกบุญคุณแรงงานต่างด้าว กะ จะให้ไปสำนึกจั่งใดเนาะ ก็คือประเทศเขาพัฒนาตั้งแต่แบบยุคตั้งแต่เฮาบ่ทันเกิดแล้ว ก็คือพัฒนามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะ ถามว่าถ้าไม่มีแรงงานพม่า หรือว่ากัมพูชา ลาว อย่างนี้นะคะ หรือว่าพม่าอย่างนี้ โรงงาน โอ้ ประเทศเขาจะไปแบบได้อีกไหม แบบคือพัฒนาได้อีกบ่ พัฒนาได้นะ คือแบบเขาเก่งอยู่แล้ว ประเทศไทยเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบคนต่างด้าวก็บางคนก็แบบให้มาสำนึกบุญคุณ อันนี้ไม่เกี่ยวกันเลย แล้วว่าคล้ายๆ ว่า คนไทยนะ ไปดูถูกคนแรงงานต่างด้าวนะคะ ว่าไปพูดอย่างงู้นอย่างนี้ว่า คุณก็เป็นแค่ต่างด้าวประมาณนี้เนาะ คือน้องจะบอกก่อนนะว่าสำหรับน้องแล้วนะคะ คำว่าต่างด้าว เราต้องยอมรับนะคะ คือเราก็ต่างด้าวจริงๆ เนาะ เรามาอาศัยอยู่ในประเทศเขานะ แล้วก็มาทำงานในประเทศเขานะ คือถ้าเรียกง่ายๆ ก็คือแบบมาทำงานหาเงินน่ะ ก็คือแบบมาอาศัยอยู่อ่ะ พี่ๆ เนาะ ก็เราก็ต้องยอมรับเนาะ เขาเรียกอย่างนั้นก็ถูกแล้ว อย่าไปน้อยใจ อย่าไปอะไรเลยนะคะ เพราะถ้าเป็นเรานะคะ ถ้าเราเป็นคนไทย เราก็เรียกแบบต่างด้าวมาเหมือนกันนะคะ ต่างด้าวมาทำงานในประเทศเขาเหมือนกันเนาะ ເພາະສະນັ້ນບໍ່ຕ້ອງໄປນ້ອຍໃຈອີ່ຫຍັງດອກເນາະ ເຮົາກະເປັນຄົນຕ່າງດ້າວອີ່ຫຼີແຫຼະ ຊິໃຫ້ເຂົາເຈົ້າມາສຳນຶກບຸນຄຸນຂອງຄົນแรงงานต่างด้าว อันนี้เป็นไปบ่ได้เลย คือเขาอยู่ได้อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง ประเทศไทยเขาพัฒนาตั้งแต่ไหนแล้ว ซึ่งประเทศไทยนะคะ เขาเก่งนะ น้องว่า แล้วก็หนึ่งเลย การสิทธิ์ที่เลือกแบบรัฐบาลอย่างนี้นะ ให้ประชาชนได้เลือกนำ อันนี้เป็นประเทศที่ประเทศเฮาบ่มีสิทธิ์แม้แต่เอ่ยปากนะ อันนี้ก็คือแบบหนึ่งเลยก็แพ้เขาแล้วนะ การพัฒนาหรือว่าเขาสิบริหารอิหยัง ธุรกิจอิหยังหลายๆ อย่างเนาะ แต่กะสิมีคำคำหนึ่งเนาะที่น้องแบบ เขาก็บอกว่า <laughs> ประมาณว่า ผู้ชายเว้าเนาะว่า คนไทยนะ บางคน ไม่ใช่บางคน คนไทยทำแล้วแบบงานบางครั้งก็ขี้เกียจนะ คือน้องจะพูดตรงนี้เลยว่า มันไม่ใช่เฉพาะคนไทย มันเป็นทุกประเทศนะ คนเรามันก็มีขี้เกียจบ้าง ขยันบ้าง ຄືສຳລັບນ້ອງ ບາງມື້ກະຂີ້ຄ້ານ ຂີ້ຄ້ານ ບາງມື້ກະ ໂອ້ຍ ໂຄດຂະຫຍັນເລີຍ ຂະຫຍັນນີ້ເລີກງານມາອັດຄລິບສອງສາມຄລິບ ພີ່ໆ นะคะ ບາງບໍ່ຂະຫຍັນນີ້ກະ ບໍ່ເອົາແລ້ວຈ້າ ກໍຄືຂີ້ຄ້ານຄືກັນເນາະ ນະ. ມັນບໍ່ມີສະເພາະແຕ່ຄົນໄທເດີ້ ທົ່ວປະເທດທົ່ວໂລກກໍມີນະ. ถามว่าคนไทยเกี่ยงงานไหม อันนี้ไม่นะ คือแบบคนไทยเขามีสิทธิ์เลือกเยอะกว่าคนแรงงานต่างด้าว ສິດເລືອກເยอะກວ່າ ຍ້ອນຫຍັງ ກໍຄືເຂົາຮຽນສູງ ມີຄວາມເກັ່ງໃນດ້ານຄອມ ໃນດ້ານແບບຮຽນໜັງສືເກັ່ງເນາະ ຮຽນຈົບສູງ ເຂົາກະເຮັດງານໃນອອບຟິດ ເຮັດງານແບບບໍລິການຢ່າງດີ ມີຄ່າຄອມຄ່າອີ່ຫຍັງ ແລ້ວກະມີແບບຄ່າຫຼາຍໆຢ່າງແຫຼະ ໂບນັດ ໂບນັດແບບນີ້ນະພີ່ໆ. ແຕ່ເຮົາແຮງງານຕ່າງດ້າວນະ ເຮົາຖາມວ່າເຮົາເລືອກງານໄດ້ບໍ່ ຊຸມື້ນີ້ເລືອກງານໄດ້ ແຕ່ວ່າເຈົ້າເລືອກໃນທີ່ທີ່ເໝາະສົມ ບໍ່ແມ່ນວ່າໄປເລືອກແບບ ໂອ້ໂຫ ແບບໃຫຍ່ກວ່າຕົວຕົວເອງ ອັນນີ້ເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ. ຂະໜາດຄູ ຫຼືວ່າອາຊີບຢູ່ປະເທດລາວນະ ຄູ ຕຳຫຼວດແບບນີ້ ໝໍ ເຂົາກໍຍັງແບບບໍ່ໄຫວແລ້ວໃນຄ່າແຮງນະ ເດືອນລະ 2000 ນະ ກໍຄືບໍ່ໄຫວແລ້ວ ຢູ່ປະເທດລາວຕອນນີ້ ກໍຄືຢາກມາເຮັດງານຢູ່ໄທ ເຮັດງານຢູ່ໄທໄດ້ເງິນດີ ໄດ້ເງິນຫຼາຍກວ່າ ໃຜຊິບໍ່ຢາກມາແມ່ນບໍ່ວະ ນະ. ຄືສຳລັບນ້ອງ ນ້ອງກໍພູມໃຈແຫຼະ คนต่างด้าวก็ภูมิใจนะ คือน้องก็ไม่ได้แบบเห็นคนไทยนะว่า ต่างด้าว ต่างด้าวอย่างนี้ เขาไม่ได้เรียกนะ คือพี่ คือจะบอกก่อนเลย คนไทยด้วยกันนี่ คือตั้งแต่ทำงานมานะ เขาก็เรียกแบบຊື່ຕູน ຊື່ແບບຊື່ເຮົາເສີຍໆ เขาว่าแบบออกข่าวอิหยัง ผู้ประกาศข่าวน่ะ เขาจะเรียกว่าแรงงานต่างด้าวนะคะ เขาใส่เป็นคำแบบเหมาะสม ประมาณนี้เนาะ ແຕ່ຊີວິດປະຈຳວັນນະ ເຮັດງານເຮັດການ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຮຽກດອກຕ່າງດ້າວ ຕ່າງດ້າວນະ ເຂົາຮຽກແຕ່ສະເພາະແບບມີລາຍການ ຈັດລາຍການ ຫຼືວ່າແບບຜູ້ປະກາດຂ່າວ ປະມານນີ້ເນາະ ນະຄະ. ໂອ້ຍ ແຕ່ກໍຄິດຫຼາຍເນາະ ຊິໃຫ້ຄົນໄທມາສຳນຶກບຸນຄຸນຄົນແຮງງານຕ່າງດ້າວນີ້ ຝັນຈ້າ. เรานี่ควรสำนึกเขานะคะ เขาหาเงินมาให้เรา จ่ายให้เรานะ เราทำงานแลกเขาก็จริง แต่เขาก็ทำงาน ส่งไปผลิตออกมาก็คือแบบเอาเงินมาจ่ายเราเหมือนเดิมนะคะ ก็นี่แหละ แลกกันไปกันมาเนาะ แต่เราก็ภูมิใจ จงภูมิใจเถิดที่ทำงานในประเทศไทย ຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍຄລິບນີ້ ພີ່ໆ ກະໄດ້ອອກມາເວົ້າສ່ຳນີ້ເນາະ.
ตลกมาก ให้คนไทยสำนึกบุญคุณต่างด้าว หลายๆ คนก็ ต่างคนก็มีมุมมองอีกแบบ บางคนก็ว่าขาดแรงงานต่างด้าว ประเทศไทยสิไปรอดบ่ รอดอยู่แล้วนะคะ คือเขามีเงินจ้าง เขาก็จ้างใผก็ได้เนาะ เอาพี่ๆ สำหรับวันนี้น้องก็ขอตัวลา พบกันใหม่ EP หน้าหรือคลิปหน้า ถ้าน้องพูดผิดประการใดหรือผิดพลาดประการตรงไหน ต้องกราบขอโทษขออภัย FC มากๆ นะคะ ไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เหมือนเดิมนะคะ ไปก่อนนะ เดี๋ยวดูแบบดูคลิปน้องบ่อยๆ นะคะพี่ๆ ถ้าใครดูทุกคลิปแล้วก็คอมเมนต์มาบอกน้องได้เลยนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ